ความหมายของคำว่าทอดกฐิน กฐินทาน คือการถวายผ้าให้แก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้ได้ดำรงตนอยู่ในกรอบแห่งศีลสมาธิและปัญญา ผ่านการอยู่จำพรรษาตลอดฤดูฝน ณ อารามใดอารามหนึ่ง นับว่าเป็นกาลทานอันยิ่งใหญ่ ย่อมก่อให้เกิดอานิสงส์มากมายแก่ผู้ทอดถวาย ดังที่จะนำมาเล่าให้ได้ทราบ แต่ก่อนที่จะได้ทราบถึงอานิสงส์ เรามารู้จักความหมายของคำว่ากฐินกันสักนิดหนึ่ง คำว่ากฐินแปลว่าสะดึง คือไม้ที่ใช้สำหรับขึงผ้าให้ตึง มีทั้งสี่เหลี่ยม บางครั้งก็เป็นรูปวงกลม เมื่อขึงผ้าด้วยสะดึงแล้ว จะทำให้เย็บผ้าได้ง่ายขึ้น แต่ในอีกความหมายหนึ่งนั้น หมายเอาผ้าจีวร ที่ถวายแก่พระสงฆ์ ที่อยู่ประจำอารามจนครบพรรษา คำว่าทอดกฐิน จึงหมายถึงการน้อมนำผ้าจีวร มาวางทอดลง เพื่อถวายแด่ภิกษุสงฆ์ มิได้เจาะจงแก่ภิกษุรูปใด เทศกาลทอดกฐินจะเรียกอีกแบบก็คือ ฤดูการเปลี่ยนผ้าใหม่ของพระภิกษุนั่นเอง โดยในอดีตกาล ยุคต้นที่พระพุทธศาสนาเริ่มบังเกิดขึ้น ผ้าที่ภิกษุได้มานั้น เป็นผ้าที่ไม่มีเจ้าของ หรือผ้าที่เขาทิ้งแล้ว เช่นผ้าห่อศพในป่าช้า หรือผ้าที่เขาทิ้งไว้ตามกองหยากเยื่อ ที่เป็นเช่นนี้ เพราะผ้าในยุคนั้นเป็นของมีค่า หาได้ยาก การที่ภิกษุแสวงหาผ้าที่ไม่มีผู้หวงแหน นำมาใช้นุ่งห่ม จึงแสดงถึงความสันโดษมักน้อย ของนักบวชผู้มุ่งแสวงหาความหลุดพ้น อีกอย่างหนึ่ง จะได้ไม่เป็นที่หมายปองของพวกโจร จะได้ไม่ถูกขโมยหรือถูกโจรปล้นชิงไป เพราะในสมัยนั้น เขารังเกียจผ้าปุปะหรือผ้าเก่าๆ ถือว่าเป็นผ้าเสนียด จึงไม่มีใครอยากได้ แต่มาภายหลัง ทรงอนุญาตให้พระภิกษุ รับผ้าที่คหบดีนำมาถวายได้ เนื่องจากหมอชีวกะได้กราบทูล เพื่อที่จะถวายผ้าแก่พระภิกษุ เพราะเห็นว่า พระภิกษุทั้งหลาย ท่านมีความลำบากในการแสวงหาผ้าเหลือเกิน รูปแบบของจีวรนั้น เกิดขึ้นจากดำริของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือ ครั้งหนึ่ง พระองค์ทรงชี้ให้พระอานนท์ แลดูคันนาของชาวมคธ และให้ออกแบบตัดเย็บ โดยใช้แผ่นผ้าหลายชิ้น นำมาเย็บต่อๆกัน เป็นขันคล้ายคันนา เพื่อให้เป็นผ้ามีตำหนิไม่มีใครอยากได้ พระพุทธองค์จึงทรงบัญญัติให้จีวร มีห้าขันขึ้นไป ส่วนจีวรในปัจจุบัน มีห้าขัน นับเฉพาะแนวตั้งเรียกว่ามณฑล ส่วนขันย่อยเรียก อัฐมณฑล จีวรที่พระภิกษุใช้สอยกัน ในสมัยก่อนนั้น จะต้องวัดแต่ละชิ้นให้ได้สัดส่วน แล้วก็ทำการตัดเย็บ และย้อมเอง ซึ่งเป็นเรื่องยากและลำบากอย่างยิ่งสำหรับพระภิกษุ โดยวัสดุที่ทรงอนุญาต ให้นำมาย้อมผ้าจีวรได้คือ หนึ่ง รากไม้ สอง ต้นไม้ สาม ใบไม้ สี่ ดอกไม้ ห้า เปลือกไม้ หก ผลไม้ ซึ่งเมื่อเย็บเสร็จแล้วก็ต้องนำมาย้อม สีที่นิยมใช้คือสีเหลืองเจือแดง สีเหลืองหม่น หรือสีกลัก ส่วนสีที่ห้ามใช้ได้แก่ สีคราม สีเหลือง สีแดง สีบานเย็น สีแสด สีชมพู และสีดำ เมื่อเย็บและย้อมเสร็จแล้ว ก็ต้องอธิษฐานให้เป็นผ้าครองต่อไป แต่ก่อนจะนำมานุ่งห่ม ก็จะต้องพิจารณาผ้าเสียก่อน จึงจะนำมาใช้ได้ โดยเมื่อสำเร็จเป็นจีวรแล้วนั้น พระภิกษุท่านจะใช้สอย และเก็บรักษาเป็นอย่างดี เพราะถือว่าผ้าจีวรนั้น เป็นธงชัยของพระอรหันต์ เมื่อพระภิกษุ ได้ผ้าจีวรผืนใหม่แล้ว ส่วนผ้าผืนเก่า ก็จะนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น เช่น นำมาทำเป็นผ้าดาดเพดาน เมื่อผ้าดาดเพดานเก่า ก็จะนำมาทำเป็นผ้าปูฟูก หรือผ้าปูที่นอน ผ้าปูที่นอนผืนนั้นเมื่อเก่าลง ก็จะนำมาทำเป็นผ้าปูพื้น ผ้าปูพื้นที่เก่าแล้ว ก็เอามาทำเป็นผ้าเช็ดเท้า นำผ้าเช็ดเท้าที่เก่าแล้ว มาทำเป็นผ้าเช็ดธุลี และนำผ้าเช็ดธุลีที่เก่าแล้ว มาโขลกให้แหลก แล้วขยำกับโคลน เพื่อฉาบทาฝากุฏิ ดังนั้น ผ้ากฐินที่ได้ถวายพระภิกษุสงฆ์ไปแล้วนั้น ย่อมเกิดประโยชน์สูงสุด จึงก่อให้เกิดอานิสงส์แก่ผู้ทอดถวายมากมาย ส่วนประวัติการรับผ้ากฐิน และอานิสงส์กฐินนั้น มีความเป็นมาดังนี้ สมัยหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน กรุงสาวัตถี ครั้งนั้น ภิกษุชาวเมืองปาไถยรัฐจำนวนสามสิบรูป เดินทางเพื่อมาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่วัดพระเชตวัน กรุงสาวัตถี แต่เมื่อถึงเมืองสาเกตเท่านั้น ยังไม่ทันถึงกรุงสาวัตถี ก็ถึงวันเข้าพรรษาเสียก่อน จึงต้องเข้าจำพรรษาซะในระหว่างทางนั่นเอง ในระหว่างนั้น ภิกษุชาวปาไถยรัฐ มีใจระลึกถึงพระพุทธองค์ว่า เราแม้อยู่ห่างจากสาวัตถีเพียงหกโยชน์ แต่พวกเรากลับไม่ได้เข้าเฝ้าพระองค์ ครั้นล่วงสามเดือนแล้ว ภิกษุเหล่านั้น ได้ทำการปวารณาซึ่งกันและกัน ในวันมหาปวารณา ในตอนนั้น แม้ออกพรรษาแล้ว แต่ฝนยังตกอยู่ พื้นดินชุ่มไปด้วยน้ำและโคลน ภิกษุเหล่านั้นรีบเร่งเดินทางเพื่อเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ จึงทำให้สบงจีวรที่ท่านนุ่งห่ม เปียกบอน เปรอะเปื้อนและเปื่อยขาด กว่าจะเดินทางมาถึงพระเชตวัน ก็ได้รับความลำบากเป็นอย่างมาก เมื่อถึงพระเชตวันแล้ว ยังมิทันได้พักเลย ภิกษุเหล่านั้นก็รีบเข้ากราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งจีวรที่ชุ่มไปด้วยน้ำ เปรอะเปื้อนไปด้วยดินโคลน พระพุทธองค์ได้ตรัสถามภิกษุเหล่านั้น เรื่องความเป็นอยู่ และสุขภาพร่างกายว่า จำพรรษากันนะผาสุกดีอยู่หรือ ทะเลาะวิวาทกันบ้างไหมล่ะ อาหารบิณฑบาตพอยังอัตภาพให้เป็นไปได้หรือ ภิกษุทั้งหลายได้ทูลต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า จำพรรษาด้วยความผาสุก พอยังอัตภาพให้เป็นไปได้ ยังมีความพร้อมเพรียงกัน ไม่วิวาทกัน และไม่ลำบากด้วยอาหารบิณฑบาต พระพุทธองค์ทรงเห็นจีวรของภิกษุทั้งหลายเก่า และขาด จึงทรงมีพุทธานุญาต ให้รับผ้ากฐินได้ แต่ต้องอยู่ภายในระยะเวลาสั้นๆ เพียงหนึ่งเดือนหลังจากออกพรรษาแล้ว โดยให้ภิกษุที่ได้รับผ้ากฐินแล้ว ได้อานิสงส์ห้าประการคือ หนึ่ง เที่ยวไปสู่ที่สงัด เพื่อแสวงหาที่ปฏิบัติธรรมได้ตามสะดวก โดยไม่ต้องบอกลา สอง เที่ยวไปได้โดยไม่ต้องนำผ้าไตรจีวรไปครบสำรับ สาม ฉันคณะโภชนะได้ คือฉันภัตตาหารร่วมโต๊ะ หรือร่วมวงฉันด้วยกันได้ สี่ ทรงอดิเรกจีวรได้ตามปรารถนา คือรับผ้าจีวรได้มากผืน ห้า จีวรที่เกิดขึ้นณที่นั้น จะได้แก่พวกเธอ คือหากได้ผ้าจีวรมาเพิ่มอีก ก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้ ไม่ต้องเข้าส่วนกลาง นี้คือประวัติความเป็นมาของการทอดกฐิน และอานิสงส์โดยย่อ ที่เกิดแก่พระภิกษุผู้รับผ้ากฐิน จึงขอเรียนเชิญท่านผู้มีบุญทั้งหลาย มาทอดกฐินร่วมกันที่วัดพระธรรมกาย ในวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤศจิกายน โดยพร้อมเพรียงกัน